ผมวาดฝันไว้ในหัวเลยว่าผมต้องมีแฟนคลับที่แบบสวยๆน่ารักน่ารักนะครับฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งแบบ วัยใสๆอะไรเงี้ยนึกออกว่า แบบวัยใสๆอ่ะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอ้มีแต่วัยทองทั้งนั้นเลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนแม่ทุกคนครับ อะไรนะเอาเพื่อนยายก็มาเหรอครับ สวัสดีนะครับผม ไม่แต่ผมจะบอกว่าผม รู้สึกผมโชคดีนะที่มีพวกเขาอยู่เพราะว่า ทุกครั้งที่ผมเจอเขาเนี่ยผมรู้สึกเหมือนผมรู้สึกปลอดภัยอะ
เจอญาติผู้ใหญ่
เหมือนเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตลอดเวลานึกออกป่ะครับ เราจะมีพรดีๆอะไรเงี้ยนะฮะ แฟนคลับบ้านอื่นนี่เขาลากป้ายไฟมานะครับนี่แฟนคลับผมครับลากสังขารมา แล้วลากสังขารไม่เท่าไหร่ครับ บางคนวิ่งตามเงี้ยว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  แล้วอายุก็ไม่ใช่แบบ14 15ไงแล้วถ้าเกิดเป็นลมหกล้มขึ้นมาจะทำยังไงครับ ผมจะอยู่ยังไง ฮะ หัวใจของผมผมจะอยู่ยังไง แหมอลังเหมือนโตโน่ภาคินพูดมากเลย ครับเอาล่ะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับคุณจะเด็ก คุณจะเป็นวัยรุ่นนะครับเป็นผู้ใหญ่เป็นเพื่อนแม่เป็นเพื่อนยายผม ผมรักพวกคุณหมดแหละ นะครับ แล้ววันนี้นี่นะฮะผมจะเสกให้พวกคุณทุกคนเนี่ยนะฮะ เป็นแฟนผมให้หมดเลย
ถามก่อน
มาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่เธอมาเร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งระอาเมื่อใจชายว่างขอเชิญราชันมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไมเดียของพี่กลับมา มาลายลอยวนเคยคล้องจนล้นคอชาย มาลายน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นตา เรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา เมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดี เขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินคู่รักเลยเฮินลงลอย พี่ซ้ำดังพลอยสงสารพี่หน่อยนะการดา มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่เธอมาน้องมา เร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งรักอาย ใจชายว่าขอเชิญร้อยเชิญมานั่งตีลังกา มาได้มาเสียมาเป็นไมเดียของพี่ก็มา มาเป็นไมเดียของพี่ก็มา